สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Welcome to English Fun with พี่อุ้ยอ้ายและเช้านี้เราจะมาเรียนเรื่องสวยๆ งามๆ กันค่ะ หรือเกี่ยวกับดอกไม้ ดอกไม้ภาษาอังกฤษนั่นคือ flowers flowers มี s เพราะว่าดอกไม้นั้นมีหลายชนิดค่ะ สะกด F L O W E R S flowers ดอกไม้ชนิดแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือดอกกุหลาบ หรือ rose rose สะกด R O S E rose แปลว่าดอกกุหลาบค่ะ ดอกไม้ชนิดต่อไปคือดอกกล้วยไม้ หรือ orchid orchid แปลว่าดอกกล้วยไม้ค่ะ ชนิดต่อไปคือดอกทานตะวัน หรือ sunflower sunflower แปลว่าดอกทานตะวันค่ะ ชนิดที่สี่คือดอกซากุระ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า cherry blossom cherry blossom และดอกไม้ชนิดสุดท้ายที่มีความสำคัญในวันแม่ก็คือดอกมะลิ หรือ jasmine jasmine สะกด J A S M I N E jasmine หรือดอกมะลิค่ะ และก่อนจากกันวันนี้ประโยคสั้นๆที่พี่วิอ้ายนำมาฝากก็คือ What is your favorite flower? อีกหนึ่งรอบนะคะ What is your favorite flower? เป็นการถามว่าดอกไม้ที่โปรดปรานที่สุดคือดอกอะไรสำหรับพี่วิอ้ายคือดอกทิวลิป หรือ tulip tulip และ that's it for today and I'll see you next time. Bye bye.